ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับพบพ้อกับทิวลี่คนไม่ขาดแคนครับมื้อนี้หมุนจบครบรอบบ่ได้ถ่ายคลิปนำอาจารย์เอก โดนเติบแล้วเพราะว่าเพิ่นอยู่นี่เพิ่นไปบรรจุอยู่ ยโสธรเรื่องนกทานะครับซึ่งเวลาพ้อกันก็น้อยนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสดีนาทีทองแล้วครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์คือครับมือกลองแสนวิวหมอแคนทิวลี่เด้ครับบ่ธรรมดาเด้ เป่าใส่ผู้อื่นก็บ่เข้ากันจักเทื่อครับเชิญรับชมรับฟังครับ